ถึงบ้านเราไม่รวยเหมือนคนอื่น แต่บ้านเราก็มีความสุขค่ะ หนูเห็นพ่อแม่ทำงานหนัก หนูเลยสงสาร หนูอยากช่วยให้พ่อแม่ทำงานสบายขึ้นค่ะ
อืมความสุขปลูกตะไคร้
ตัวน้อยโอ้โห
เฮ้ย
หนูช่วยพ่อแม่ทำงานทุกวันเลยค่ะ ไม่เคยท้อ ไม่อยากให้พ่อแม่ต้องเหนื่อย ถึงบ้านเราไม่รวยเหมือนคนอื่น แต่บ้านเราก็มีความสุขค่ะ
โอ้น่ารักจังเลยลูก
น่ารักเชียว
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุกัญญาสร้อยสน ชื่อเล่นชื่อมิ้นค่ะ อายุ สิบเอ็ด ปี อยู่จังหวัดราชบุรีค่ะ บ้านหนูอยู่กันทั้งหมด สี่ คนค่ะ อยู่กับพ่อกับแม่แล้วก็หนูแล้วก็น้องชายค่ะ พ่อทำงานโรงงาน แม่รับจ้างตัดตะไคร้ จี้กระชาย กรีดข้าวโพดค่ะ
โอ้นี่ข้าวโพดเหรอเนี่ย
หนูก็จะช่วยแม่ทำงานรับจ้าง ทุกอย่างทำได้ทั้งหมดเลยค่ะ
อ๋ออ๋อข้าวโพดที่เอามาผัดอะ
ก็เขาช่วยทุกอย่างเลยคือว่าพอเสาร์อาทิตย์อ่ะเขาจะไปช่วยแม่ที่ไร่ ถ้าวันธรรมดาเขาจะเหมือนแบบว่าช่วยแม่ทำแค่งานบ้าน ถ้าเกิดมีเวลาจริงๆเขาถึงจะออกไปถ้าแม่อยู่ใกล้ ถ้าแม่ไปไกลๆเขาก็จะอยู่แค่ช่วยเฉพาะในบ้านแล้วก็เลี้ยงน้อง มิ้นเป็นคนที่รักน้องมาก เช้าแม่ให้ตังค์ไปโรงเรียน วันละยี่สิบบาท บางทีก็ไม่ถึงยี่สิบ สิบบาท แล้วแต่เพราะว่าที่โรงเรียนเขาจะมีอาหารฟรี เขาก็จะเหลือตังค์ตรงนั้นน่ะ กลับมาซื้อนมให้น้อง เขากลัวน้องเขาอด มิ้นเป็นเด็กที่ขยัน เขาช่วยแม่มาตั้งแต่เขาอยู่ปหนึ่ง ก็แม่ออกไร่เขาก็ไปกับแม่ แม่รับจ้างเขาก็ไปกับแม่ตลอด
โอ้โห
เหนื่อยนะขุดตะไคร้อ่ะ
ไออย่างเวลาคุณแม่ให้ค่าขนมเนี่ยแล้วหนูเก็บเงินเอาไปทำอะไรลูก
เก็บไว้ซื้อนมให้น้องค่ะ
ทำไมถึงอยากซื้อนมให้น้องลูกในความรู้สึกเรามันคือยังไงลูก
ก็อยากให้น้องมีอิ่มท้องค่ะ
อืม
อืม
ยากมาก
อ๋อมันพ่นน้ำอ๋อมันฉีดน้ำมันมีเครื่องสูบใช่ไหมลูก
นี่ค่ะ
แล้วหนูทำอะไรอยู่ลูก
ก็เอาน้ำฉีดต้นละต้นค่ะ
อ๋อให้ดินนุ่ม
ค่ะ
อ๋อเข้าใจละถ้าเราหักหานเขาด้วยแรงเราอะรากขาดต้องใช้น้ำช่วยครับ
อ๋ออย่างนี้
น้องมิ้นเราทวนกันสักนิดลูกเราได้สตังค์เท่าไหร่ลูกในการเก็บเนี่ย
โลละเจ็ดบาทค่ะ
โลละเจ็ดบาท แล้วทำอะไรต่อลูก
เตาะค่ะ
ต๊อกคืออะไรอ่ะ
เตาะคือเอาพวกหญ้าออกจากรากค่ะ
โอ้เข้าใจแล้วท่านผู้การครับเกมต่อไปเนี่ยท่านจะได้เห็นความสามารถของน้องแต่เป็นเกมที่เล่นกับกรรมการ
อืม
เราแข่งกันเองอีกแล้ว
ผมจะชนะเพื่อน้อง
ผู้ชนะมีรางวัลมอบให้
นี่ไง
โอเค
นี่ไง
และผู้ไม่ชนะก็มีรางวัลมอบให้
อืมไม่อยากเป็นอันสุดท้าย
ทีมงานครับขอภาพขึ้นจอครับ
แอบส่อง
ท่านผู้การสังเกตสักนิดนะครับ นี่คือ ต้นที่หนึ่งต้นที่สองและต้นที่สาม
อืม
เดี๋ยวน้องจะขุดขึ้นมา
จ้ะ
กรรมการต้องทายว่าต้นใดมีรากมากที่สุด
อื
จำนวนนะครับท่านที่ทายถูกมีรางวัลมอบให้
ม โอเค
ใครตอบก่อนดีครับ
นี่ครูสิฮะ
ให้ครูดิ
ต้องครูสิครับ
เออผิดผิดก่อนไปเลย
ครูครับหนึ่งสองสามครูคิดว่าต้นไหนน่าจะมีรากมากที่สุด
อันนี้ขอเดานะคะว่าถ้าเกิดข้างนอกเนี่ยมัน
ครับ
มันเยอะมันต้องรากน้อยสองแล้วกันอ่ะ
ครูง้อเลือกสองนะครับ
อืม
ค่ะ
ผมว่าทฤษฎีครูง้อผิด
ครูเงาะเลือกเบอร์
สองค่ะ
สอง
คุณป๋องเลือกเบอร์
เบอร์หนึ่ง
ครับ
ผมมีสิทธิ์เลือกอะไรบ้างไหม
พี่ พี่เลือกหนึ่งหรือสองก็ได้
เออไม่ เพราะว่าพวกคุณคิดคิดยากไปผมคิดตรงๆเบอร์สาม
ว่า หนูดูออกไหมว่าต้นไหนจะมีรากต่างกันอย่างไรหรือมันดูไม่ได้จากใบ
ดูไม่ได้ค่ะ
สบายใจได้เลยครับที่ท่านวิเคราะห์กันมา
อ๋อ
ที่คิดอะไรเยอะๆที่คิดแบบว่าตรงกันข้าม
ไม่ ไม่ได้เลย
ไม่มีโอกาส
ผมย้ำกติกาครับผู้ที่ตอบถูกมีรากเยอะสุดมีรางวัลมอบให้
อ่า
เมนู น้ำกระชายผสมน้ำผึ้ง
อุ้ยของโปรด
แก้โคที่ตอนช่วงหนึ่งที่แก้
สุ
ใช
โควิด
สุขภาพ
่
เอาเหรอ
สุขภาพเพื่อสุขภาพนี่ครับคือรางวัลของสำหรับผู้ที่
ใช่
ผู้แพ้
ตอบและได้รากน้อยสุด
อ๋อ
เนี่ยเหรอฮะ
เราจะวางไว้ที่ใครก่อนดีครับเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้มิ้นมิ้นลูกลูกโป่งเนี่ยคนที่ตอบแล้วได้รากน้อยสุดก็จะได้ลูกโป่งหนูอยากให้ตั้งตรงที่ตำแหน่งไหนไว้ก่อนลูก
พี่หอย
หอยค่ะ
พี่หอยพี่หอยครับน้องบอกว่าจะได้เดินไม่ไกลครับพี่เออพี่ขุนวางตรงนี้ครับ
เด็กรักเด็กเอ็นดู
หนึ่งสองและสามขอเริ่มจากเลขหนึ่งก่อนครับ
อ้าวผมรอดแล้ว
นี่คือหมายเลขหนึ่งนะครับ
อ่า
เราต้องฉีดน้ำใช่ไหมลูก
ค่ะ
ฉีดอยู่นานไหมลูก
ก็ถ้าดินมันแข็งก็นานค่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เยอะว่ะ
ยาวเยอะ
โอ้ยเยอะอ่ะ
เยอะ
เดี๋ยวน้องจะค่อยๆดึงออกมานะครับ หักมาทีละราก
หนึ่ง
อ๋อ
สอง
โอ้
ไปเรื่อยๆครับ
โอ้โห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 
เยอะครับเยอะมาก
โอ้โห
โอ้โห
เยอะมากครับ
ยังไม่จบอีก
ยังเยอะ เฮ้ย
อุ้ยเกินสามสิบครับ
โอ้โห
เกินไปพอแล้วพอแล้วเยอะแล้วลูก
โอ้โห
เดี๋ยวจะชนะเขาขาดเกินไป
สี่หก สี่เจ็ดทั้งหมดสี่เจ็ดค่ะ
โอ้โห
สี่สิบเจ็ดครับ
ได้เลยไหมฮะผมได้น้ำกระชายผสมน้ำผึ้ง
พี่เหลืออีกสองเหลืออีกสองข้อเหลือเลขสองกับเลขสาม
อ๋อ
ทีมงานครับต่อเลขสองครับ
อย่าบอกนะเป็นเลขสุดท้าย
หมายเลขสองครับ ขึ้นมาแล้วครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้ยดูอู้ฟู่
ผมเยอะกว่า
เนื้อดูพี่ป๋องเยอะกว่า
เหรอ
ไม่แน่ มันมีลูกเล็กลูกน้อยไง
สอง โอ้ เราก็ดูอู้ฟู่อยู่นะ
ยังเหลือเยอะ
เฮ้ยเฮ้ย
อุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
ทะลุห้าสิบแล้วครับ
ห้าแปด ห้า ทั้งหมดห้าสิบเก้าแง่งค่ะ
อุ้ย
ห้าสิบเก้าครับครูเงาะได้ห้าสิบเก้ารากครับ
อ้าวครู
ครูเงาะลอยลำ
ค่ะ
ไม่รู้ว่าได้ที่หนึ่งหรือที่สอง
อ่า
เคยจะมีเหตุการณ์ไหมครับพอดึงปั๊บไม่มีรากเลย
ถ้าจะมีกับวันนี้นะพี่ ผมขอให้พี่ได้รากบ้าง
โอ้โห บ้าง
ดูเรื่องว่า
ทีมงานครับหมายเลขสามของพี่หอยครับ
เยอะสุดแล้ว ร้อยสิบห้า
เมื่อกี้พี่ว่าพี่เยอะเลยนะ
เอออุ้ยทำไมมันหลอมแหลมเงี้ย
เฮ้ย หลอมแหลมอ่ะ
โอ้ยไม่ต้องนับก็ได้มั้ง อายอ่ะ เออ
เฮ้ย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 
ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้าต้นค่ะ
เย้
เย้
ครูครับ พี่ป๋องมามาดูน้องใกล้ๆไหมว่าผมก็สวยไหมใกล้
อ๋อตัวตัวตัว
อ๋อเหรอคะเราอยาก
เออเปีย
เออ
ดูค่ะ
เขาถักสวยนะเออ
เหรอไหนดู
เออ
ไปอยู่
ซิ
พี่พี่พี่เอ่อมีคนดูได้สองคนเออ
ตรงนู้นเลย
โอ้ใครถักให้ลูก
โอ้
ใครถักให้เออเปียสวยเนาะ
ดีจังเลยค่ะลูก
เออเปียสวยนะปิดหูไว้ลูกปิดหูเดี๋ยวหนูนับหนึ่งสองสามนะลูก นับเลยลูก
หนึ่ง สอง สาม
ดีใจด้วยครับพี่หอยครับ มิ้นลูกพี่ซุปบอกเล่าเรื่องราวชีวิตของหนูรวมทั้งความฝันของหนูให้ผู้ใหญ่ King Power ทราบท่านชื่นชมในลูกมากครับท่านทราบแล้วว่าหนูอยากได้ตู้เย็นเครื่องแรกในชีวิต และนี่คือสิ่งที่ผู้ใหญ่ King Power เตรียมให้กับมิ้นลูกให้ไปมองด้านนั้นครับ พี่พี่ทีมงานครับขอความฝันของน้องมิ้นจาก King Power ด้วยครับ
อุ้ย
น้องมิ้นครับหันมามองได้แล้วลูก มาดูใกล้ๆลูกใหญ่ใหญ่ข้างบนนี้เป็นช่องฟรีซลูก แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ตู้ที่เราสามารถถนอมอาหารได้ไม่ใช่แค่ตู้เย็นนะลูกเรามีสิ่งนี้ให้ลูกด้วย นี่
อืม
จักรยานหนึ่งคันให้กับหนู แล้วก็มีทุนการศึกษาเพิ่มเติมให้ด้วยรวมวันนี้มอบให้น้องมิ้นจาก King Power สองหมื่น บาทจาก King Power ครับ
ค่ะ
มิ้นลูกหนูรู้สึกยังไงกับตัวเองลูก
ภูมิใจตัวเองค่ะ
หนูอยากบอกความภูมิใจความรู้สึกตรงนี้กับใครที่สุด
พ่อกับแม่
พ่อกับแม่นะลูกมิ้นลูกอยากจะพูดอะไรกับพ่อแม่เชิญได้เลยลูก
ขอขอบคุณพ่อแม่ที่สอนหนูมาอย่างดีนะคะ หนูรักพ่อกับแม่มากนะคะ โตขึ้นหนูจะเลี้ยงดูพ่อแม่อย่างดีนะคะ รักพ่อกับแม่ค่ะ
อืม จะร้องไห้
ท่านผู้การครับ เด็กคนนี้คืออีกหนึ่งความภาคภูมิใจของซูเปอร์เทนครับ น้องมิ้นลูกขอบคุณที่มารายการนะลูก
สวัสดีค่ะ น่ารักมากมินเนอร์
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับ อย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับ จะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ